ไปซื้อมอเตอร์มาใส่ใส่เสร็จ สักพักหนึ่งไอ้ก็เหมือนเดิมอีกไฟโชว์อีก สวัสดีครับพบกับรายการ Turbo Talk by worldtech Engineering กันเป็นประจำนะครับ สำหรับในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงวิธีการตรวจเช็ค step motor ในส่วนของพวก Toyota พวก 1KD นะ 3000 VN เป็นหลักนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาดูถึงตัว Electric Actuator ซึ่งเราไม่ได้เรียก Step Motor แล้วนะครับเราเรียกเป็น Electric Actuator ซึ่งจริงๆศัพท์ของมันนะครับทาง Garrett เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Rotary Electric Actuator หรือ Garrett ก็เรียกเป็น REA สั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเรียก REA หรือ E Actuator มันก็ได้ทั้ง2อย่างนะครับ ทีนี้เนี่ยในตัว Electric Actuator เนี่ยมันความเป็นมายังไง ก่อนหน้านี้ประมาณตั้งแต่ปี 2000 เนี่ย Garrett เริ่มออกเทอร์โบแปรผันออกมาแล้วก็ออกมาโดยที่ใช้ระบบ Vacuum Control หรือเป็นกระป๋อง Vacuum นะครับเป็นตัวดูดในการปรับขี้แปรผัน ซึ่ง Garrett ใช้มาอยู่ราวๆประมาณถึงปี 2010 นะครับตั้งแต่ปี 2000 ถึง 2010 เนี่ย เนื่องจากมาตรฐานยูโรมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทาง Garrett เขามองว่าการใช้กระป๋อง vacuum ในการคุมขี้แปรผันเนี่ยมันยังช้าไปแล้วก็ความเที่ยงตรงมันมีน้อยกว่าเพราะฉะนั้นทาง Garrett ถึงมีการเปลี่ยนโดยการพัฒนาร่วมกับทางเฮล่านะครับของเยอรมันเนี่ยซึ่งทำตัว Electric Actuator นี้ออกมานะครับหรือเขาเรียกว่า Rotary Electric Actuator REA เป็นหลักนะครับทีนี้ในส่วนตัวนี้มันต่างยังไงส่วนตัวนี้ก็คือ1ข้างในเนี่ยมันจะมาการเป็น4ปลั๊กแล้วมันไม่ใช่2ปลั๊กเพราะนั้นเราไม่สามารถจะทดสอบเองได้แล้วก็อันที่2ก็คือในตัวของ REA แต่ละตัวมันจะมีเฟิร์มแวร์อยู่เฟิร์มแวร์ในที่นี้ก็คือว่าหน้าตาของตัวเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกตัวจะเป็นรถยี่ห้อไหนก็แล้วแต่แต่มันไม่สามารถเอามาใช้แทนกันได้เพราะว่าในแผงมันจะมีเฟิร์มแวร์ซึ่งเป็นบอกกำหนดค่าว่าไอ้ตัวนี้มันใช้กับรถรุ่นนี้อีกตัวนี้ใช้กับรถรุ่นนั้นนะครับเพราะนั้นมาสลับตัวกันไม่ได้นั่นคือตัวที่เราออกมาว่า Electric Actuator ตัวนี้ความเป็นมามันเป็นยังไงมานะครับทีนี้สิ่งที่เราเจอของลูกค้าอีกก็คือเหมือนเดิมปีหลอบเดิมก็คือว่าอย่างเช่นพวกลูกค้า Ford นะครับพวก 2.2 3.2 T6 เนี่ยโทรมาบอกว่า Engine check ขึ้นไฟโชว์ขึ้นให้อู่เขาเช็คเขาบอกว่าตัว Step Motor เสียขึ้นโค้ด P0045 เหมือนเดิมอีกซึ่งอย่างที่บอกว่าไอ้สแกนเนอร์พวกนั้นมันใช้ไม่ได้อย่างที่เราเคยพูดกันไปแล้วนะครับเขาไม่สามารถตรวจได้หรอกครับ ปัญหาของมันเนี่ยที่มันขึ้นไฟโชว์ก็เพราะว่าแรงดันของเทอร์โบแรงดัน boost จากเทอร์โบเนี่ยมันทำไม่ถึงนะครับมันเกิดหลวมขึ้นมาเพราะเราใช้งานมานานสิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือเราจะต้องไปเปลี่ยนไส้กรางมันหรือซ่อมแซมตัวเทอร์โบเป็นหลักทีนี้เรามาดูว่าในส่วนของตัว REA ตัวเนี้ยนะครับการทดสอบเราทดสอบยังไงการทดสอบของตัวนี้เนื่องจากเราไม่สามารถจะใช้ไฟ 12 โวลต์ธรรมดาเสียบเข้าไปได้นะครับมันต้องมีเครื่องมือของมันเลยซึ่งทาง worldtech เราเนี่ยเรามีเครื่องมือพิเศษซึ่งเป็นตัวเสียบนะฮะสำหรับเช็คไอตัว REA เนี่ยทุกรุ่นนะครับ ถ้าท่านดูในคลิปที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับจะมีวิธีการตรวจสอบอยู่นะครับซึ่งการตรวจสอบของมันเนี่ยนะครับตัวเครื่องมันเนี่ยมันจะมีโปรแกรมเลยบอกว่าเราต้องการจะเลือกตัว IA นี่ของยี่ห้อไหนจะเป็น Ford จะเป็น BM จะเป็น Benz จะเป็น Renault ยกตัวอย่างนะครับแล้วก็เป็นเทอร์โบรุ่นไหนเบอร์อะไรเขาจะมีระบุให้ซึ่งเราสามารถเลือกไปที่เมนูนั้นนะครับแล้วก็ทดสอบซึ่งการทดสอบนะครับถ้าท่านดูเนี่ยครับถ้าตัว IA มันปกติมันก็จะทำงานเช็คไปเช็คมาเสร็จนะครับมันก็จะระบุออกมาว่าตัวนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่ามันตรวจสอบแล้วมันมีปัญหามันก็จะขึ้นเป็นตัวแดงว่า e-actuator มีปัญหานะครับตามในคลิปที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจสอบโดยจุดนี้เราต้องตรวจสอบโดยเครื่องมือพิเศษเป็นหลัก ทีนี้ โอกาสที่ตัว e-actuator ตัวเนี้ยจะเสียหายก็มีไม่มากนะครับสิ่งที่เจอเสียบ่อยที่สุดก็คือพวกอยู่ในเบนซ์พวก W211 นะครับตัวนั้นเนี่ยปกติถ้าใช้อยู่สักประมาณ5ปี6ปีเนี่ยหรือประมาณสัก 150,000 160,000 กิโลเมตรไปแล้วเนี่ยปัญหามันจะเสียเพราะว่าในรถเบนซ์ W211 ตัวนั้นตัว IA ตัวเนี้ยมันอยู่ข้างใต้ก็คือใกล้ๆกับท่อไอเสีย เพราะฉะนั้นความร้อนมันสะสมอยู่ข้างในมากๆเข้านะครับมันทำให้แผงวงจรมันเสื่อม ซึ่งอาการที่มันจะเกิดก็คือพอรถขับไปสักประมาณ120 130อยู่ดีๆรถมันก็ไม่มีกำลังคือเหยียบไม่ขึ้นละต้องมาจอดดับสวิตช์รอสักพักสตาร์ทใหม่ให้มันเย็นก่อนแล้วก็พอสตาร์ทเสร็จก็วิ่งได้อีกนั่นคืออาการตัวมันเสื่อมในกรณีนี้นั่นคือมันเสียหายจริงๆแล้วถ้าเราเอาตัวเนี้ยมาตรวจเช็คในเครื่อง scope ที่เราตรวจอยู่มันก็จะโชว์ว่ามันใช้งานไม่ได้คือมันอาจจะมอเตอร์เดินไปเดินมาเสร็จไม่มีแรงมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นซึ่งแน่นอนพอมันเปิดไม่ครบ loop ของมันในช่วงเราขับที่มันเปิดกว้างเกินไป รถมันก็ไม่มีแรงพอไม่แรงปุ๊บเซ็นเซอร์จับก็ขึ้นไฟโชว์ไอ้นี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในส่วนของตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของเทอร์โบที่เราใช้ตัว e-actuator หรือ IA ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน Ford Mercedes-Benz BMW Jaguar Land Rover พวกนี้ซึ่งจะใช้สไตล์นี้หมดนะครับในส่วนนี้ถ้าท่านมีปัญหาท่านสามารถส่งเทอร์โบเข้ามาเราจะตรวจเช็คว่าปัญหาของท่านมาจากตัว e-actuator หรือเป็นตัวที่เทอร์โบถ้าเทอร์โบมีปัญหาคือมันหลวมเราเปลี่ยนไส้กรางเข้าไปให้ทำความสะอาดครีบเพราะว่าครีบแปรผันก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเวลาเราใช้งานนานๆเข้าเนี่ยมันเกิดเขม่าหรือบางคนไปจูนน้ำมันเพิ่มทำให้มันเกิดเขม่าขึ้นมาเมื่อมันเกิดเขม่าครีบมันจะเปิดเริ่มลำบากมันฝืดตัวมอเตอร์ตัว IA เนี่ยมันก็ทำงานฝืนตัวมันไปเรื่อยๆทำให้ลูกปืนนะครับมันจะมีคอยกับลูกปืนชุดเนี่ยมันอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วมันก็เสียหายถ้าในกรณีที่เราไปจูนน้ำมันค่อนข้างหนาแล้วก็มีเขม่าจับอยู่ที่ครีบ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบตัวไหนนะครับรุ่นไหนท่านสามารถส่งมาที่ worldtech เราได้นะครับเรามีเทอร์โบใหม่เปลี่ยนให้เรามีไส้กลางเปลี่ยนให้เรามีขี้แปรผันเปลี่ยนให้เรามี e-actuator เปลี่ยนให้นะครับในกรณีซึ่งเราถือว่าเราเป็น one stop shop ก็คือเรามีครบวงจรให้หมดหรือแม้แต่ศูนย์ปัจจุบันนะครับจะเป็นศูนย์เบนซ์หรือแม้แต่ศูนย์เบนซ์ที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งพวก BM นะครับทุกคนก็สามารถปัจจุบันก็ส่งเทอร์โบเข้ามาให้ทาง worldtech เราตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนไส้กลางหรือจะเป็นการซื้อลูกใหม่ก็แล้วแต่เพราะว่าเรากล้าพูดว่าที่ worldtech เรานะครับเรามีการเก็บสต็อกอยู่ค่อนข้างมากทุกตัวท่านไม่ต้องเสียเวลารอที่สำคัญก็คือราคาเป็นราคาที่ยุติธรรมเหมาะสมนะครับมันไม่แพงเหมือนกับท่านไปซื้อทั้งลูกใหม่จากทางศูนย์ซึ่งจะว่ากันระดับ 80,000 90,000 แสนหนึ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีปัญหานะครับในส่วนของเทอร์โบรุ่นที่ท่านใช้ตัว e-actuator หรือ IA สามารถส่งเข้ามาเราสามารถตรวจสอบแล้วก็เสนอราคาให้กับท่านนะครับท่านสามารถติดต่อเข้ามาทาง LINE หรือทาง Facebook นะครับหรือจะโทรเข้ามาติดต่อได้นะครับเราจะตรวจเช็คแล้วก็เสนอราคาให้กับท่านนะครับสำหรับเทอร์โบที่ท่านจะส่งเข้ามาหรือถ้าท่านมีปัญหาก็สามารถโทรเข้ามาก่อนได้นะครับถ้าจะชอบไซส์ดีแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ